ฝนตกอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้วนะคะ ตกไม่มาก ตกหยิมหยิม ปุ๊ก็กำลังขับรถกลับบ้านค่ะ หิวข้าวแล้วด้วย เดี๋ยวถึงบ้านก็จะกินข้าวเลย ปุ๊ซื้อ ต้มจืดผักกาดขาวไป แล้วก็ผัดกะเพราไก่สับ กะว่าจะไม่กินเยอะ เพราะว่า กลัวน้ำตาลขึ้น กินขนมตาลจนหมดถุงละ ว่าย ขนมหล่น กลิ้งเลย น้ำมันรถก็หมด แหม ยังจะออกมาได้เนาะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้แขนล้าๆ ไม่รู้จะคุยอะไรให้ฟังละ หมดเรื่องคุย พูดถึงว่าที่ปุ๊จอง อะไรนะ Harmony Resort ที่แก่งกระจานไว้ แต่ก็ยังไม่ได้ไป เขาก็บอกว่าไปได้ หมดเขตเดือนตุลา ตอนนี้ก็กรกฎา สิงหากันยาตุลาอีก3 เดือน ก็หวังให้โควิดมันซาซานะปุ๊ก็อยากไป เพราะว่าเรา จองคือเราจ่ายตังค์ไว้แล้ว แต่ตอนนี้ เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ดี ใครจะกล้าไปเนาะ แต่ก็หวังว่าถ้าเกิด3 เดือนมันซาปุ๊ก็ อยากไปอยู่นะ คือก็แค่ไปเปลี่ยน บรรยากาศ เปลี่ยนที่นอน เราก็ไม่สุงสิงกับใคร ทำกับข้าวไปกินเอง แอบเอากับข้าวไว้ในรถนะไม่ได้ แล้วก็เอาขึ้นไปกินในรีสอร์ท ไม่ต้องเล่นน้ำ เพราะว่าเล่นน้ำเราก็กลัวเนาะ คือเหมือนขับรถไปเปลี่ยนบรรยากาศ ก็น่าจะ work อยู่นะ แต่ว่าถ้าโควิดมันยังเยอะอยู่อย่างเงี้ย อีก3 เดือนข้างหน้ามันยังเยอะอยู่แบบเนี้ยก็ ต้องยกเลิก แล้วเสียเงิน ฟรีไป เพราะยังไงเราก็ไม่กล้าไป และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้สมุทรสาครมันเป็นพื้นที่สีแดงด้วย มันก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมุทรสาคร ซาลงกว่านี้แล้วที่เพชรบุรี คือหมายถึงแก่งกระจาน โควิดซาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไป คือตั้งแต่เดือนพฤษภา จนถึงตอนนี้พฤษภามิถุนา พฤษภามิถุนากรกฎา3 เดือน ตั้งแต่ป่วยโควิด ไม่ได้ไปไหนเลย ไปไหนไม่ได้เลย แล้วร่างกายตัวเองก็ แย่มาตลอด แย่เลยเนาะ ไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ มันจะดีขึ้น ไม่มีใครตอบได้เลย แต่อีกอย่างหนึ่งชีวิต เหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ ดูไร้ค่าไร้ประโยชน์จัง ทำอะไรก็ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ ทำได้แค่ อยู่กับบ้าน ออกกำลังกาย ออกหาของกิน แค่เนี้ย ทุกวันทำได้แค่นี้จริงๆ ช่วงที่ไม่ได้ออกกำลังกายนี่แย่เลย ชีวิตไม่ได้ปลดปล่อยเลยอะคือมีแต่ความเครียด ถ้าได้ออกกำลังกายมันยังได้ผ่อนคลายได้ปลดปล่อย แต่ว่าตอนนี้ก็ยังออกหนักๆไม่ได้ มันก็ เบาๆ มันก็เหมือนไม่ได้เสียเหงื่อเยอะ ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยโล่ง เดี๋ยวกูต้องแวะเติมน้ำมันนะ ต้องเติมบางจากเพราะว่าเรามีสะสมแต้ม ตอนนี้กำลังผ่านปตท.ก็ต้องบายบายไปก่อน ไม่ได้ทำปตท.ไว้แต่ว่าทำบางจาก แต่ส่วนมากก็เติมปตท.นะ สาเหตุที่เติมปตท.เพราะว่าบางทีเราแวะหาซื้อของกิน ของกินมันจะเยอะกว่าในปั๊มบางจาก ตอนนี้อยากร้องคาราโอเกะมากเสียงก็ไม่ดี เสียงก็ยังไม่หายแต่ก็ดีขึ้นนะ คิดว่าอีกเดือนนึงน่าจะปกติ คอก็ไม่ได้เจ็บแต่แปลกใจว่าเสียงมันยัง มันใกล้เคียงเหมือนเดิมแล้วแหละแต่ว่ามันเหมือน มันอีกนิดนึงอ่ะมันยังแหบๆอยู่อ่ะ แล้วหน้าปูเนี่ยที่บวมๆปูว่ามันก็เริ่มดีขึ้นป่ะ ตอนนี้ก็ ไม่บวมเหมือนแต่ก่อนอ่ะเมื่อก่อนบวมแบบบวมฉุเลย ตอนนี้เหมือน ลดลงมานิดนึง พูดให้กำลังใจตัวเอง น้ำหนักขึ้นด้วย เดี๋ยวต้องรอดูน้ำหนักลง สัก 2-3 โลว่า หน้าเราจะยุบพอกว่านี้ไหม แต่ถ้ามันไม่ยุบก็ ต้องทำใจกับหน้าใหม่นี้แล้วแหละ ว่ามันไม่ยุบอ่ะ ไม่รู้มันเป็นอะไรมันคั่งน้ำหรือว่ามันยังไง บวมน้ำหรอ ฝนตกแต่แดดออกอ่ะ แจ๋วป่ะ อยากจะกิน ชาเขียวปั่นจังเลย แต่ว่า อันนี้นี่แน่เลยอ่ะเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น นึกอยากกินอ่ะ ถ้าเราสั่งแบบชาเขียวปั่นไม่ใส่น้ำตาลเลย ไม่ใช่สิไม่หวานเลย มันก็ไม่อร่อยเนอะ เฮ้ย อดใจไว้ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลลงก่อนแล้วค่อยกิน แต่ว่าอยากอะ จะลดความอยากลงได้ไหมอะ ลืมใส่แม่ เดี๋ยวก่อน เท่าไหร่แถมน้ำ
700แถมน้ำขวดหนึ่งค่ะ
700อ่ะ
มี10 700นะคะ
700เอาน้ำเอาน้ำ น้อง บัตรพี่มันใช้ได้ยังวะ พี่ยังไม่ได้โทรไปอ่ะ เขาบอกให้โทรไปเราก็โทรไม่เป็น น้องลองเช็คดูได้ป่ะมันใช้ได้ยัง
ฮะ ลูกค้าสมัครยังคะ
เขาให้โทรไปไม่ได้โทร ปกติมันก็ไม่เคยโทรเลยบัตรมันหาย
ต้องโทรไปค่ะไม่งั้นทำไม่ได้
แต่คราวนั้นพี่เคยอ่ะไม่ได้โทรอ่ะประมาณ7 วันก็ใช้ได้แล้วนะ
ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้อะค่ะ
งั้นก็บอกเบอร์โทรไปแล้ว อ่ะ 098 เรื่องมากชิบเป่ง 098 969
098
969
969
198แขนหายด้วยนะ โทรก็โทรไม่เป็น หนึ่งเป็น อ่ะ